เมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมเพิ่งรีวิว AMD Ryzen 5 5600G กันไปนะครับ แต่ว่าครั้งนี้มาอยู่กับ AMD Ryzen 7 5700G กันที่มีการ์ดจอออนบอร์ดในตัวเช่นเดียวกันเลย ไม่ต้องพูดมากทำเพลงนะครับผมวันนี้จะมาทดสอบการเล่นเกมเต็มๆให้ดูเลยครับ จะเป็นยังไงจะแรงกว่าขนาดไหน ไปดูกันครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอประกอบก่อนนะครับ มาอยู่กับโปรแกรม CPU-Z กันนะครับผม อย่างที่บอกไปตัวนี้เป็น CPU AMD Ryzen 7 5700G 8 Core 16 Thread มีการ์ดจอ Radeon Graphics อยู่ในตัวด้วย ซึ่งคะแนนที่ทำออกมานะครับผม Single Thread อยู่ที่ 625 คะแนน และคะแนน Multi Thread นะครับผมอยู่ที่ 6,356 คะแนนด้วยกัน มาอยู่กับโปรแกรม PC Mark 10 กันนะครับผม เป็นโปรแกรมทดสอบการใช้โปรแกรมชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็น Word Excel Photoshop นี่ก็แล้วแต่คนเลย ทีนี้มาอยู่ที่หมวดแรกนะครับผม หมวด Essential เป็นหมวดการทดสอบการใช้ท่องเว็บ การประชุมออนไลน์ หรือการใช้ตัดต่อรูปภาพต่างๆ เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับทำคะแนนอยู่ที่ 1342 คะแนน มาอยู่กันที่หมวดที่ 2 นะครับ เป็นหมวด Productivity นั่นเอง เป็นการทดสอบใช้ Word Excel การพิมพ์งานต่างๆ เลยทำคะแนนอยู่ที่ 1,100 คะแนน มาอยู่กันที่หมวดสุดท้ายนะครับผมเป็นหมวด Content Creation เป็นหมวดตัดต่อรูปภาพ ตัดต่อวิดีโอทำคะแนนอยู่ที่ 6,887 คะแนนด้วยกัน ทีนี้นะครับถึงเวลาทดสอบการเล่นเกมกันแล้ว ซึ่งเกมที่หยิบมาทดสอบกันทั้งหมดนั่นก็คือ 4 เกมด้วยกันได้แก่ LL Valorant GTA V และเกมสุดท้ายครับผม Apex Legends นั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับ CPU ที่ใช้การ์ดจอ on board ในการเล่นเกมระดับเริ่มต้นได้ดีเลยแหละครับผมทั้งเกม MOBA ฉากสวยๆ เกม FPS ที่ frame rate ไม่ตก และก็เกม Open World ที่เก็บรายละเอียดสิ่งรอบข้างได้ครบครับ หากใครนะครับที่สนใจสั่งซื้อตัวนี้นะครับผมสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ advice.co.th ได้เลยนะครับ หรือใครไม่อยากสั่งออนไลน์อยากไปปรึกษาพี่หน้าสาขานะครับสามารถเข้าไปปรึกษาได้เลย Advice ทั่วประเทศครับรวมไปถึงสปป.ลาวด้วยนะครับหากใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วอย่าลืมนึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อม ครบจบในที่เดียวครับ